สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะมื้อนี้ วันนี้จะมาทำ อะไรใส่บาตรมาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จะผัดเปรี้ยวหวานไก่เด้อค่ะ มีแตงกวา มีแครอท มีหอมใหญ่ มีมะเขือเทศ มี บักนัดสับปะรด <laughs> มีต้นหอมค่ะ มีไก่ มีกระเทียมสับค่ะ เราเน้นกระเทียมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ผัดเสร็จแล้วเรามาเบิ่งกันนะคะเด้อว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ค่ะ ค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานของไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นอย่างคือผัดเปรี้ยวหวานค่ะมันนี้ เป็นเมนูที่แม่ของมณีมักค่ะ คุณแม่มักกินผัดเปรี้ยวหวาน ก็เลยจะเฮ็ดใส่บาตรคุณแม่เราจากไปแล้วก็เลยสิเฮ็ดใส่บาตรไปให้คุณแม่นะคะเด้อมณี ผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ ของโปรดคุณแม่ค่ะ
อันนี้ก็เห็น ว่านก็เห็นว่านก็เห็นตอนหนึ่งอันนี้ก็เห็นตอนหนึ่ง เอาโจมาใหายวอดสิเดี๋ยวเขาขาดของเด็ดเลย ธรรมดาแล้วบ่ได้สิว่าผู้อื่นว่าติ
แม่นแม่น <laughs> ต้องว่าเจ้าของดีแล้วเนาะ
แม่น ให้กำลังใจเจ้าของ
ให้กำลังใจเจ้าของสู้
ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
วิวาทนสีเลสนิจังโอคาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฏันติอายุวโนสุขัง
ปัจจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุ ขอมีโชค
ถือเด้อถือหลายๆเด้อเป็นหนี้เป็นหนี้ค่าที่ก็เยอะสามหมื่นแปดนึงดอก
สาธุจ้ะ รับพรนั่นเดี๋ยวนี้รางวัลที่หนึ่งสาธุ
ถือคำนี้ใหญ่เนี่ยตลก คำนี้ใหญ่พ่อ
จ้ะ
ได้ ตัวชีวิตมันสั้นๆ
เอ้าลืม